ฝาสี่วาล์วตัวถูกเวฟ 110i พังกันเยอะเจ็บกันเยอะ มาฟังคลิปนี้ เดี๋ยวจะรู้เลย คนไหนชอบซื้อของถูกก็มาฟังคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจัดโปรสำหรับฝาสี่วาล์วงานตัวถูกโมนตัวใหม่นะอันนี้ผมเรียกว่างานตัวถูกโมนตัวใหม่ฝาจะลักษณะประมาณนี้นะรู port จะใหญ่รู port มันจะหล่อมานะ ทำไมถึงพังเยอะ พังเยอะก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ1สปริงวาล์วไม่พอ แล้วก็สปริงวาล์วไม่พอในที่นี้คือ1นิ่มเกินไป2วัสดุไม่ได้3ก็คือไปใส่แคมยกสูงและอย่างหนึ่งที่มันพังเยอะเพราะว่าแคมติดฝา แคมติดฝามันไม่วิ่งนะครับมันเป็นแคม2วาล์วเขาแถมมาให้แบบให้เหมือนกับราคาถูกสำหรับน้องๆที่งบน้อยจับต้องได้นะเนี่ย ฝาตัวนี้เลย แล้วมาดูพร้อมๆกันเลยว่าทำไมถึงพังฟังคลิปนี้จบทุกคนจะไม่ซื้อนะบอกเลยเดี๋ยวผมมาจัดโปรให้มาซื้อที่ผมหมดทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะมีโปรโมชั่นแถมสปริงวาล์วให้แล้วก็จัดโปรโมชั่น ซื้อแคมในราคาพิเศษว่าแล้วก็ไป ใครไม่อยากเจ็บแต่อยากจบ มาฟังคลิปนี้เลยแจกแจงรายละเอียดทำไมถึงพังสำหรับฝาสี่วาล์ว ตัวถูกนะที่เป็นโมนตัวใหม่ที่ช่อง port แบบนี้แหละช่อง port แบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยพร้อมจัดโปร มาแกะพร้อมๆกันเลยเนี่ยในฝาก็งานประมาณนี้นะสินค้าก็มาจากพี่จีนนั่นแหละ เป็นเบ้า CNC นะแล้วก็วาล์วก็เป็น19นั่นแหละ10เรฟ114วาล์ว19 17เนี่ยงานก็ประมาณนี้นะในฝาก็งานเนียนๆนะงานเนียนๆเนื้อมีเนียมก็ ใช้ได้อยู่ครับรู port ไอเสียก็ใหญ่อยู่รู port ไอดีก็ใหญ่นะ ผมแนะนำใส่ลูก57ถึง59นะแต่ว่า มันก็ใส่ลูก53ได้เหมือนกันว่าง่าย53ไปถึง59แต่แนะนำให้ใส่ลูก57ถึง59จะดีกว่านะ เนี่ยวาล์วผมมาแกะเลยเนี่ยยังไม่แกะครับวาล์วก็งานอยู่ประมาณนี้นะ เป็นวาล์วอย่างดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าข้อเสียมันไปอยู่ที่สปริงวาล์วเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูเลย เนี่ยแกะพร้อมๆกัน นี่ไอดีไอเสียนะไอเสีย2ตัวไอดี2ตัวเป็นวาล์วอย่างดีนะงานตัวถูกถึงตัวถูกก็เป็นงานอย่างดีนะแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันเนี่ยครับ ดูไอเสียก่อนเนี่ยไอเสียวาล์ว17นะ17มิลแกน 4.5 ความยาวของวาล์วความยาวของวาล์วอยู่ที่ 76.5 ความยาวของวาล์วไอเสียนะอยู่ที่ 76.5 วาล์วตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะ วาล์วตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็มาดูวาล์ว ไอดี วาล์วไอดีก็ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูพร้อมกันเลยครับใหม่แกะกล่องเลย เนี่ย คือมันจะแพ็คมาแบบนี้เลย เป็นงานตัวถูกแต่มีคุณภาพนะแต่ว่ามันไปหามีปัญหาเรื่องสปริงวาล์วเนี่ย ก็มาดูวาล์วนะวาล์ว ความยาวอยู่ที่76นะ อยู่ที่76 76.5 ประมาณนี้แหละก็ แกน 4.5 นะเป็นงานตัวถูก เดี๋ยวมาใส่ให้ดูกัน จะได้ประมาณนี้นะเป็นหลอดเหล็กนะเป็นหลอดเหล็ก เดี๋ยวก็มาวัดท้ายวงท้ายวาล์วให้ดูกัน เดี๋ยว ผมจะมาดูให้ดู test ดูสปริงให้ดูด้วยว่าทำไมรถมันถึงพังพังกันบ่อยเนี่ย ลักษณะงานจะอยู่ประมาณนี้นะ หัวเทียนตรงนี้จะเสริมมานิดหน่อยนะใส่หัวเทียนเดิมได้เลย เนี่ย เดี๋ยววัดท้ายวาล์วให้ดูกัน ท้ายวาล์วอยู่ที่ แป๊บนึงนะครับ ท้ายวาล์วอยู่ที่29มิล29 มิล ID ไอเสีย แป๊บหนึ่งครับ ไอเสียอยู่ที่30 มิลนะไอเสียจะยาวหน่อยเนี่ยครับ และรู้ยังฝาตัวนี้นะที่เป็นงานตัวถูกไม่ว่าของใครก็แล้วแต่ งานเนื้อจะคล้ายๆกันนะวัสดุคล้ายๆกันแต่ว่า ไปมีปัญหาเรื่องสปริงวาล์วหักชอบหักนะ เดี๋ยวผมมาแกะสปริงวาล์วให้ดูก่อนเลย นี่แกะพร้อมกันเลยนะครับ แกะพร้อมกันเลย เนี่ยแกะพร้อมกันเลยเนี่ยในฝาก็จะมี ครบๆเลยนะมี เนี่ย มีเล็บมีรีเทนเนอร์แบบต้องใส่ชิมวาล์วนะตัวนี้หัววาล์วมันจะจมหน่อยแล้วก็แกนกระเดื่องวาล์วแบบตันแล้วก็มีแหวนรองมีกิ๊บ แล้วก็มีซีลจมูกวาล์วให้ครบเลยอย่างละ4ตัว เนี่ยจะประมาณนี้งานจะประมาณนี้นะ แล้วมาดูจุดพีคของมันนะทำไมที่มันพังบ่อย มาดูที่สปริง นี่สปริงมันบอกเลยผมบอกตรงเลยมันกี้กาก ผมก็เลยจะมาจัดโปร ก็มาดูสปริงนะ ตามผมมาที่ปากกาดีกว่า ตามผมมาดูเลยเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูเลยผมจะมาหนีบปากกาให้ดูเพื่อจำลองนะ เนี่ยครับผมจะวัดของที่ยังไม่ได้ใส่นะวัดกันสดๆเลยไม่แบบตัดต่อนะ ความยาวตอนนี้นะอยู่ที่34 ครึ่งนะเดี๋ยวผมเอามาหนีบปากกาถ้าไม่เชื่อเนี่ยว่ามันจะล้าหรือไม่ล้าวิธีการเช็คว่าสปริงวาล์วล้าไม่ล้านะเนี่ย มันอยู่ที่การหนีบของปากกานั่นแหละก่อนที่ไปเจอกับความร้อนนะก่อนที่จะไปผ่านความร้อน แล้วมาดูเนี่ย การนั่งสปริงก็อยู่ที่ เนี่ยการนั่งสปริงอยู่ที่13 มิลนะ มันจะใส่แคมได้ถึง6ยก 6.5 นะแต่ว่าสปริงวาล์วมันไม่พอนะผมบอกเลยมันจะหักเพราะว่ามันเป็นลวดเหมือนกับลวดสปริงคลัตช์มันไม่ใช่ลวดปอนนะลวดปอนคือมันจะทนมากนะเนี่ยตอนนี้หนีบปากกาแล้วนะ ไม่ต้องลาม่านะคลิปนี้ผมพูดของจริงนะ ขายของถูกแล้วมันต้องพูดความจริงด้วย ตอนนี้ก็ท้ายวาล์วหดไป4 มิลนะรู้สึกว่าเหลือ 29.5 นะ แล้วมาดูลวดทำไมที่มันขาด เนี่ย ลวดมันเล็กนิดเดียวเอง ลวดมันอยู่ที่2 มิลนะ มันคล้ายๆกับสปริงวาล์วตัวในคลิกหรือว่าสปริงวาล์วตัวในโซนิกนั่นแหละ เนี่ย ให้ดูชัดๆนะ จากที่ยังไม่หนีบกับที่หนีบนะ เนี่ยมันเหลือประมาณนี้ครับ เนี่ยแหละที่ว่าทำไมถึงได้หัก ทีนี้รู้แล้วยังชอบกันอีกไหมฝาตัวถูกที่ซื้อจากที่อื่นนะแต่ที่ผมมันไม่เป็นไร เดี๋ยวคนไหนที่ฟังคลิปนี้จบเดี๋ยวผมจะแถมสปริงวาล์วของใหม่ไปให้ด้วย สี่ตัวเลยฟรีนะฟรี แถมไปเลยสี่ตัวของผมไม่มีหักนะ แถมไปอย่างดีเลยสี่ตัวไม่มีหักตัวรอบได้ประมาณ 11,500นะประมาณนะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ที่ชุดในฝาผมก็แถมไปด้วยที่มันเนี่ยเป็นแคมสองวาล์วนั่นแหละใครจะเอาไปขายหรือว่าเอาไปทำอะไรก็ได้นะเป็นแคมยก 5.5 นะ เอาไปใส่ลูกเดิมติดรถน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มีเนี่ยกระเดื่องวาล์วกระเดื่องวาล์วก็เป็นอย่างดีนะไม่มีหักนะตัวนี้ไม่มีหักหรอกแถมน็อตตั้งวาล์วมาครบเลยตัวผู้ตัวเมีย แถมมาครบเลยนะงานก็จะประมาณนี้นะเป็นแคม roller นะเนี่ยน็อตตั้งวาล์วอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับอย่างดีเลย ไม่มีคำว่าหักนะเนี่ยแหละ อย่างอื่นก็ให้ครบหมดเหมือนกับชาวบ้านนะแต่ว่าของผมจะมาแถมสปริงวาล์วของใหม่สี่ตัว สี่ตัวแบบนี้เลยนะก็คือจัดโปรผมจะขายชุดนี้พร้อมแถมสปริงวาล์วเนี่ยอยู่ที่
3,500 บาท
แถมสปริงวาล์วไม่มีคำว่าหักนะซื้อไปรอบเดียวนี่คือจบ จบจบเลย แล้วคนไหนอยากได้แคมแรงๆเนี่ยครับแคมแข่งแรงๆเลยแคมจริงนะตัวนี้ผมขายอยู่ที่1,200ถ้าซื้อพร้อมฝาสี่วาล์วชุดนี้เป็นงานตัวถูกนะที่ผมแถมจัดโปรสปริงวาล์วเนี่ยอย่าให้มันหักอย่าให้มันพังนะลูกค้าก็งบน้อยก็ไปต่อยอดได้ใช่ไหมเอาเลยจาก900เอ้ยโทษทีครับจาก 1,200 บาท ผมลดให้แลกซื้อสำหรับ คลิปนี้นะเหลือแค่700เหลือแค่แคมแค่700 บาทนะก็คือต้องซื้อเพิ่มนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำ ฝาสี่วาล์วต้องใส่หัวเทียนสามเขี้ยวนะผมมีให้2ตัวเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้แถมนะก็คือมาจัดโปรเหมือนกัน ก็คือว่า สามารถแลกซื้อ หัวเทียนเนี่ยหัวเทียนสามเขี้ยวแบบยี่ห้อนี้นะผมให้150ปกติมันจะ180และตัวนี้จาก280ผมให้250แล้วก็มีค่าจะส่ง150 บาทนะคนไหน พร้อมโอนก็ทักแชทมาเลยสินค้าพร้อมส่งนะมีแค่10ชุดนะมีแค่10ชุดต่อเดือนนะมีไม่เยอะชุดโปรนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอ่ะก็ไม่มีใครมาอธิบายนะแต่ถ้าคนไหนหัวใสแล้วไปมาฟังผมอธิบายแล้วไปซื้อเจ้าอื่นผมไม่ค่อยแนะนำนะผมว่าส่วนมากอ่ะเขาจะหาสปริงไม่ได้อ่ะ แล้วมาซื้อที่สปริงที่ผมอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ว่านะหรือจะซื้อที่ผมหรือจะซื้อชุดโปรผมว่าแนะนำซื้อชุดโปรดีกว่านะเพราะว่าราคานี้โคตรคุ้มแล้วเมื่อก่อนผมก็ขายอยู่ 3,000 กว่านะ โอเคสนใจก็ติดต่อมาเลยเฟซหนึ่งเป็นระบบโอนเงินนะพิมพ์ว่าใหม่ เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะเป็นระบบโอนเงินบอกว่าชุดโปรโมชั่น4วาล์วงานตัวถูกโมนตัวใหม่ ขอเลขบัญชีหน่อยพร้อมโอนผมสนใจอะไรก็ว่าไปครับไม่ต้องถามว่าของมีไหมครับเงินมาปัญหาจบครบวงจรครับสโลแกนของทางร้านโอเครู้เรื่องบางใหม่ชอบของแปลก